สิ่งสักการะต่างๆนะคะของตลาด นี่เข้ามาก็จะเจอหมาทองนะคะ โซนลานกิจกรรม ทางเข้านะคะ Cosmetic Retail Shop นะคะ ตอนนี้4 ทุ่มครึ่งยังดูสว่างไสวอยู่เลย แต่ว่าวันนี้เป็นวันพุธวันธรรมดานะคะ คนก็อาจจะน้อยนิดนึง แต่คนก็เดินเข้าเดินออกกันเยอะอยู่นะคะ อันนี้ทางเดินเข้าตลาดนะคะ ยักษ์รัชดา หรืออีกชื่อหนึ่งดิวันรัชดานะคะ มีโซนถ่ายรูปตุ๊กๆด้วยนะคะ มีคนขับรถเป็นเด็กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊ก โอ้ น่ารักจังเลย นี่หรือคือไอศครีม แมว นี่โซนอาหารรอบๆข้างนอกนะคะฮอตพอตชาบูหมาล่าบุฟเฟ่นะคะ แล้วก็ร้านลาบนัวนะคะ นี่อีกชื่อหนึ่งตลาดนะคะดิวันรัชดานะคะ ที่ฮิตท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนะคะ วันธรรมดาน่าเดินอยู่ค่ะ โซนของกินจะอยู่ด้านซ้ายนะคะ ส่วนโซนเสื้อผ้าจะอยู่ด้านขวานะคะ แยกกัน เดินได้หลายล็อกเลย ส่วนตรงกลางมีที่นั่งให้นั่งได้อยู่นะคะ บีฟกิวนะคะ แล้วก็ทุเรียนหมึกซาซิมินะคะทุกคน อยู่ติดโซนเสื้อผ้า นี่พิซซ่า ท้ายสุดนี่มีชิงช้าสวรรค์นะคะทุกคนสังเกตตลาดได้เลยนะ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลย ขอบคุณค่ะ